ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลด่านในและตำบลใกล้เคียง ร่วมออกกำลังกายโครงการก้าวท้าใจซีซั่นสามโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตำบลด่านในจะจัดกิจกรรมในวันที่ สิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ ลานออกกำลังกายหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านใน โดยจะมีกิจกรรมเดิน วิ่งหรือปั่นจักรยาน แล้วก็จะมีกีตาร์มวยไทย หรือถ้าถ้าท่านทำอะไรทั้ง สามสี่ อย่างนี้ไม่ได้ ท่านก็เอากำลังกายอย่างอื่นก็ได้ เพื่อให้ร่างกายที่แข็งแรง โดยยกตัวอย่างยืดแข้งยืดขายืดเส้นยืดสายนี่ก็ได้นะครับ เชิญชวนพี่น้องชาว ตำบลด่านในทุกท่านร่วมกิจกรรมวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบห้า นาฬิกา ในการออกกำลังกายนะครับ โครงการก้าวท้าใจซีซั่นสาม เชิญชวนพี่น้องนะครับ
เชิญมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะก้าวท้าใจซีซั่นสามค่ะ เริ่มเก็บคะแนนตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาถึงแปดมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ร้อยวันร้อยกิโลเมตรค่ะ
เชิญทุกท่านมาร่วมกันออกกำลังกายนะคะ ก้าวท้าใจซีซั่นสามร้อยวันร้อยกิโลค่ะ มานะคะพิชิตรางวัลกันค่ะ
สวัสดีค่ะก้าวท้าใจซีซั่นสามเรามาเจอกันนะคะ ทุกการออกกำลังกายจะเปลี่ยนเป็น point แลกคะแนนค่ะ สู้ๆค่ะ
มาวิ่งด้วยกันนะคะ
มาปั่นด้วยกันนะครับ
มาปั่นด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
มาคีตะมวยไทยด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะ
บริหารร่างกายมาทำตัวให้แข็งแรง